Fusion Podcast กับ Nack Siwakorn
มีคนไม่น้อยนะครับที่สนใจการพัฒนาตัวเอง พูดว่าเราชอบการพัฒนาตัวเอง อยากเปลี่ยนนิสัย อยากเก่งขึ้น แต่เวลาเราพูดถึงการพัฒนาตัวเองเนี่ย ทุกคนจะเอาแต่มองไปข้างหน้า มองว่าเราจะทำอะไร ทำยังไง ทำนู่น ทำนี่ ทำนั่นไปหมด แต่จริงๆแล้วการมองไปข้างหน้ามันเป็นแค่ครึ่งหนึ่งของการพัฒนาตัวเองเท่านั้นครับ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กับการมองไปข้างหน้าในการพัฒนาตัวเอง ก็คือการมองกลับมาข้างหลัง หรือว่าการทบทวนตัวเองบ่อยๆ นั่นเองครับ หนึ่งในวิธีในการทบทวนตัวเองที่ดีที่สุด นั่นก็คือการเขียนบันทึกก่อนนอน สวัสดีครับ นี่คือ Fusion Podcast และคุณอยู่กับผม Nack Siwakorn นะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่อง เก่งขึ้นได้ทุกวันด้วยการทำแบบนี้ก่อนนอน แต่ก่อนจะไปฟังฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า หัวข้อในวันนี้นะครับมันคือการเขียนบันทึกการทบทวนตัวเองครับ ซึ่งมันก็เป็นนิสัยที่ผมได้ลองทำมาสักพักใหญ่ๆแหละนะครับ เวลาผมอ่านหนังสือ เวลาผมดูคลิป เวลาผมได้ฟังคนเก่งๆเขาพูด ผมสังเกตได้ว่าคนเก่งๆเนี่ยเขาจะมีนิสัยนิสัยหนึ่งที่เหมือนกันเสมอเลยก็คือ เขาชอบเขียนบันทึกครับ มีนิสัยในการชอบเขียนบันทึก ชอบเขียนเป้าหมาย ชอบเขียนทบทวนตัวเอง เขียนสิ่งที่จะทำ เขียนนู่นเขียนนี่ไปเรื่อยนะครับผม มันเรียกว่าการทำ bullet journal หรือว่าการบันทึกแบบบูโจ หลายคนน่าจะเคยคุ้นเคยได้ยินคำนี้มาบ้างนะครับ การบันทึกแบบบูโจ สิ่งที่ผมชอบที่สุดนะครับในการเขียนบูโจนะครับ มันมีหลายแบบ แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบที่สุดคือการเขียนรีวิวตัวเองเนี่ยแหละครับ ช่วงแรกๆที่ผมเขียน ก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีอะไร แอบจะเบื่อๆด้วยซ้ำนะครับ เวลาเขียน แต่พอทำไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่าเฮ้ย เฮ้ย การเขียนบันทึกนี่มันเทพมากเลยว่ะ มันโหดมาก มันทำให้ผมเห็นชัดว่าวันเนี้ยผมทำอะไรไปบ้าง และผมก็ได้มานั่งคิดว่าผมทำได้ดีแค่ไหน แล้วก็นั่งวางแผนว่าพรุ่งนี้จะลงมือทำอะไรต่อ จากที่เมื่อก่อนผมแค่พูดกับตัวเองว่าเฮ้ย เราจะพัฒนาตัวเอง เอาแต่พูดอยู่งั้นแหละว่าจะพัฒนาตัวเอง แต่มันก็ไม่ได้เห็นภาพชัดว่าไอ้พัฒนาที่ว่าเนี่ย มันคืออะไร เราจะลงมือทำอะไร ตื่นเช้ามาก็ทำอะไรซ้ำๆทุกวัน บอกว่าจะออกกำลังกายก็ทำซ้ำๆ ทำเรื่อยๆไปทุกวัน ซึ่งมันก็ดีครับ แต่พอได้มาเริ่มรีวิวตัวเอง เริ่มทบทวนตัวเอง มันทำให้ผมตื่นเต้นมากเวลาตื่นมาทำอะไรสักอย่าง แล้วรู้สึกมีเป้าหมายชัดกว่าเดิม มีเป้าหมายมากกว่าเดิม วันนี้จะทำอันนี้ให้ดีขึ้น วันนี้จะทำอันนั้นให้ดีขึ้น เป้าหมายมันชัดเจนขึ้น มันมีแรงใจ มันมีความตื่นเต้น ในการลุกมาพัฒนาตัวเองแต่ละวันมากขึ้น เพราะฉะนั้นมาดูนะครับ วันนี้เนี่ย ผมจะบอกวิธีการเขียนรีวิวตัวเอง วิธีเขียนทบทวนตัวเองแบบง่ายๆนะครับ สำหรับใครที่ชอบการพัฒนาตัวเอง แล้วก็อยากจะลองเริ่มเขียนบันทึกแบบบูโจนะครับผม ก่อนอื่นครับ หาสมุดมาหนึ่งเล่มครับผม แล้วก็ตอนก่อนนอนนะครับ ก็มาเขียนสมุดเล่มนี้นะครับ ตั้งให้สมุดเล่มนี้เป็นสมุดสำหรับจดบันทึกเลยครับผม ทุกวันใช้จดเล่มนี้เล่มเดียวเท่านั้นนะครับผม แล้วพอจะเริ่มเขียนนะครับ ก่อนนอนหาที่นั่งหาอะไรมานะครับ เราตั้งคำถามกับตัวเองง่ายๆสามคำถามครับ ถามตัวเองสามคำถาม คำถามแรกคือถามว่า วันนี้เราทำอะไรที่ทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นบ้าง นะครับ คือพัฒนาตัวเองยังไงไปแล้วบ้าง คำถามที่สองครับถามว่า วันนี้เราทำได้ดีแค่ไหน แล้วให้คะแนนตัวเองว่าวันนี้ทำได้ดีแค่ไหน คำถามที่สามครับถามว่า แล้วเราจะทำได้ดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ได้ยังไง แล้วก็นั่งเขียนไปว่า สิ่งที่เราทำไปในวันนี้จะสามารถดีกว่านี้ได้ยังไงบ้าง สามารถปรับแก้ไขได้ยังไงบ้าง แล้วพรุ่งนี้จะทำอะไรเพื่อให้มันดีขึ้น ยกตัวอย่างนะครับ ผมอาจจะนั่งลงแล้วก็เขียนทบทวนวันนี้ คำถามแรกคือผมถามตัวเองว่า วันนี้เราพัฒนาตัวเองไปยังไงบ้าง ผมก็นั่งนึกและผมเขียนไปว่าเออ วันนี้นะผมออกกำลังกายใช่ไหมครับ ผมก็ร่างกายแข็งแรงขึ้นนะ ผมอ่านหนังสือ แล้วก็ได้เริ่มเรียนคอร์สออนไลน์ที่ซื้อไว้แล้วก็ตั้งใจว่าจะเรียนนะครับ ก็เขียนไปโอเค วันนี้เราพัฒนาตัวเองใช้ได้นะครับ หมดเวลาไปประมาณสองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงกับการพัฒนาตัวเอง นะครับ เสร็จแล้วผมก็มานั่งถามตัวเองว่าโอเค แล้ววันนี้เนี่ยคิดว่าเราทำได้ดีแค่ไหนในสิ่งที่เราทำไป ผมมานั่งคิดแล้วผมกลับรู้สึกว่า เอ้ย วันนี้ผมออกกำลังกายก็จริงนะ แต่ความรู้สึกตอนที่ผมออกเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมออกแล้วผมทำเพื่อแค่ให้มันจบๆไป ผมรู้สึกว่าตอนผมออกกำลังกายเนี่ยผมไม่ค่อยจะกระฉับกระเฉงเท่าไหร่ แถมตอนอ่านหนังสือนะครับ ผมอ่านก็จริงนะ แต่ผมรู้สึกว่าผมมีสมาธิหลุด แล้วก็พักไปเล่นมือถือหลายรอบเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้ผมทำได้ปานกลาง ก็คือผมทำทุกอย่างได้ครบ แต่รู้สึกว่ายังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นั่นเองนะครับ และนั้นผมก็เลยมาตั้งคำถามที่สามครับ ถามว่าโอเค ในเมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ผมจะทำให้ดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ได้ยังไง นะครับ ผมก็เลยเขียนว่าโอเค พรุ่งนี้นะ ผมจะลองเปิดเพลงสนุกๆ แล้วก็จะวอร์มร่างกายสักห้านาทีก่อนเริ่มออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายมันอุ่นขึ้น ตอนออกกำลังกายจะได้กระฉับกระเฉงขึ้น นะครับผม ส่วนตอนอ่านหนังสือเนี่ยผมก็เขียนว่าโอเค ถ้าเป็นอย่างนี้ผมไม่เอาละไม่อยากจะเล่นมือถือเยอะ ก็เลยจะเปิดโหมดเครื่องบิน แล้วก็เอาไปวางไว้ไกลๆเลยนะครับผม เนี่ยแหละครับ แค่ถามสามคำถามนี้ มันทำให้ผมรู้ชัดว่าพรุ่งนี้ต้องทำยังไงบ้าง ต้องพัฒนาตัวเองยังไงบ้าง ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราบอกตัวเองว่าอยากพัฒนาตัวเองว่ะอยากเก่งขึ้นว่ะอยากพัฒนาตัวเองแต่ว่า มันพูดมันเป็นนามธรรมมันกำกวมครับคำว่าพัฒนาตัวเองเนี่ยมันกว้างมาก แต่พอถามว่าตอบได้ไหมว่าไอ้พัฒนาตัวเองที่ว่าเนี่ย จะทำอะไร จะทำอะไร ตอบไม่ได้ใช่ไหมครับแต่พอเราได้เขียนลงไปนะครับได้ลองทบทวนตัวเองให้เป็นนิสัยได้ลองเขียนว่าจะทำอะไรให้เป็นนิสัยนะครับ พอตื่นขึ้นมาผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย วันนี้มันมีเป้าหมายทันทีเลยว่าวันนี้เรามีเป้าหมายว่าเราจะทำอย่างนี้ เราจะออกกำลังกายให้มีประสิทธิภาพขึ้นเราจะอ่านหนังสือให้มีประสิทธิภาพขึ้น และผมก็จะทำอะไรได้อย่างมีระบบยิ่งขึ้นทำอะไรได้ดีขึ้น พัฒนาตัวเองได้ตรงจุดได้ไวขึ้น ถ้าเทียบกับตอนย้อนกลับไปตอนที่ผมไม่เคยทบทวนตัวเองไม่เคยมีนิสัยการเขียนบันทึก สมัยนั้นผมก็ออกกำลังกายทุกวันเหมือนกันครับอ่านหนังสือทุกวันเหมือนกัน แต่ผมไม่เคยรู้สึกว่ามันมีเป้าหมายชัดขนาดนี้ ผมไม่เคยรู้สึกว่าวันนี้ต้องตื่นมาทำอะไรสักอย่างขนาดนี้ ผมรู้สึกแค่ว่าผมบอกตัวเองว่าจะออกกำลังกายก็เลยออกทุกวันแค่ให้มันจบๆไป บอกตัวเองว่าจะอ่านหนังสือก็อ่านทุกวันแค่ให้มันจบๆไป ทำได้ทุกวันแต่มันไม่มีคุณภาพ เพราะผมเอาแต่มองมองไปข้างหน้าเอาแต่มองว่าจะทำจะทำจะทำแต่ไม่เคยมานั่งย้อนดูว่าที่ทำไปเนี่ย เราทำได้ดีแค่ไหน แล้ว สาเหตุที่ต้องใช้วิธีการเขียนเนี่ยครับในการทบทวนตัวเองก็ง่ายมากเลยครับเพราะมันดีที่สุดแค่นั้นเอง การนั่งทบทวนตัวเองเฉยๆมันทำได้ครับนะครับจะพูดจะคุยกับตัวเองก็ได้แต่การได้เขียนมันลงไปนะครับมันทำให้เราไม่ฟุ้งซ่านทำให้เราได้จดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นจริงๆนะครับผมได้ใช้ความคิด ไปกับมันจริงๆนะครับถ้าเรานั่งคิดทบทวนตัวเองเนี่ยมันมีความคิดอื่นมาแทรกมาซ้อนเต็มไปหมดเลยนะครับพอได้เขียนเนี่ย มันโฟกัสอยู่แค่กับเรื่องที่เราจะทบทวน เคยได้ยินไหมครับว่าถ้าคุณมีเป้าหมายให้เขียนเป้าหมายลงไป อย่าเก็บเป็นความคิดไว้เฉยๆ ก็เหมือนกันเลยครับนี่คือพลังของการเขียนครับผม ทั้งการตั้งเป้าหมายทั้งการทบทวน มันต้องเขียนเพราะมันจะใช้ความตั้งใจมากกว่า ใช้พลังมากกว่า และก็ทำให้เรารู้สึกอยากลุกไปทำมันมากกว่าอยากพัฒนาตัวเองเพื่อมันมากกว่า การเขียนมันรู้สึกแข็งแรงกว่าการพูดหรือการคิดครับ นี่เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมคนเก่งๆเขาถึงชอบเขียนบันทึกชอบเขียนเป้าหมายชอบเขียนทบทวนตัวเองนะเพราะว่ามันมีพลังมากกว่านั่นเอง ด้วยสาเหตุนี้ครับพอผมเขียนบันทึกไปสักพักผมก็เลยออกแบบสมุดบันทึกบูโจขึ้นมาใช้เองซะเลยเพราะผมรู้สึกหลงรักการเขียนบันทึกเข้าซะแล้วและผมอยากจะมีสมุดบันทึกที่ช่วยผมเขียนได้ง่ายขึ้นและก็เขียนได้ทุกวันนะครับผม ผมก็ออกแบบสมุดมาใส่หัวข้อต่างๆที่เราควรจะทบทวนในแต่ละวันลงไป และก็แน่นอนก็คือรวมถึงหัวข้อการรีวิวตัวเองในแต่ละวันไปด้วยนะครับ โดยรวมแล้วนั่นก็จะมีการเขียนรีวิวตัวเองนะครับการทบทวนสิ่งที่ทำเขียนสิ่งที่เก่งขึ้นเขียนขอบคุณและก็เขียนเป้าหมายนะครับผมผมเขียนเรื่องพวกนี้ทุกวันนะครับเพื่อช่วยให้เราเนี่ยโฟกัสกับชีวิตได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็สร้างวินัยให้กับเราได้มากขึ้นนะครับผม เรื่องที่ผมพูดในวันนี้เรื่องที่ผมพูดในคลิปนี้เป็นแค่หนึ่งในหัวข้อที่ผมเขียนทุกวันและผมก็เลือกนำมาแชร์กันนะครับแต่ในสมุดเล่มนี้ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยมันมีหัวข้ออื่นอีกนะครับผมที่ผมใช้เขียนทุกวันเพื่อทบทวนตัวเองนะครับผมซึ่งแต่ละหัวข้อก็เป็นหัวข้อที่ผมเรียนรู้มาจากคนเก่งๆเขาทำกันนี่แหละครับ ผมเอามาสรุปให้มันเข้าใจง่ายสรุปให้มันเขียนง่ายๆเขียนจบได้หน้าเดียวโดยที่ถึงแม้ไม่เคยเขียนมาก่อนก็สามารถเขียนได้เหมือนกันนะครับ ถ้าใครอยากได้สมุดเล่มนี้อยากมาเขียนทบทวนอยากเริ่มเขียนบันทึกบูโจแบบง่ายๆด้วยกันนะครับผมเพื่อพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ผมจะทิ้งลิงก์สำหรับการสั่งสมุดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ผมกดสั่งเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าจะทักเพจ Fusion ใน Facebook มาก็ได้นะครับ ในตอนนี้นะครับ ตอนที่อัดคลิปอยู่ก็มีเหลืออยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก เล่มนะครับ ยังพอสั่งกันมาได้นะครับ เพราะก่อนที่ของจะหมดนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ชอบในคิดการพัฒนาตัวเอง ก็กดติดตามไปได้เลยนะครับ Fusion Podcast จะมีคลิปใหม่มาลงทุกวันอังคารและพฤหัสนะครับ เวลา แปดโมงเช้า ส่วนใน Facebook เนี่ยจะมีบทความให้อ่านทุกวันนะครับ ผมแน็กนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ